ไปจ้า เดินไปทำงานกัน วันนี้อากาศไม่ดี ฝนตกอีกตามเคย โน วันนี้ไปขึ้นรถเมล์นะคะ วันนี้เดินไปขึ้นรถเมล์ดูบรรยากาศ อึมครึม ฝนตกน่าเบื่อมาก เมื่อวานนี้แดดดี เมื่อวานนี้แดดดี วันนี้ฝนตก สุดพีค ดู สุดพริกมากเลย พริกพริก ก็ ไม่รู้จะคุยอะไรเนาะ เพราะว่า ฝนมันจะตกต้องรีบเดิน ฝนมันจะตกต้องรีบเดินจ้า รถเมล์น่าจะมาละ พอเห็นเด็กนักเรียนมันวิ่ง เห็นเด็กนักเรียนวิ่งออกมาละ รถเมล์น่าจะมา ถ้ารถเมล์อ่อน ให้ดูท่ารถเมล์